ดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาคม มาดูกันว่าจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมกันนะคะ คนวันพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ สนใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เขาเป็นแบบครูบาอาจารย์หรือเป็นนักปราชญ์ก็ได้นะคะ เขา แล้วก็เขาจะ ลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลเขาเป็นคนที่แบบมีหลักการ เนอะด้วยความที่เขาเป็น ดาวพฤหัส คนพฤหัสเขาจะเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ประมาณนั้นเนาะ ใครที่แบบว่าไม่สนิทหรือไม่ค่อยได้รู้จักไม่แบบไม่รู้จักจนถึงสนิทเนี่ยก็อาจจะมองว่าคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่ง แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในด้านของความรักเนี่ย เขาจะ เป็นคนที่ดื้อๆหน่อย อืมหากว่าอีกคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร อ่า ไม่เหนือกว่าหรือแบบเอาไม่อยู่ก็จะคบกันไม่ค่อยได้ยาวเนาะประมาณนั้นนะคะคนเกิดวันพฤหัสเนาะ เราจะมาเลือก เลือกไพ่ให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสสิบใบแล้วเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาคมบ้างนะคะเราจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคนวันพฤหัสสิบใบเนาะ ว้าวหนึ่ง เรากรีดไพ่ไม่ค่อยสวยเนาะ <laughs> ออกจะดู เละเทะไปหน่อยแต่ว่าเราตั้งใจนะ <laughs> เราตั้งใจไม่ใช่ตั้งใจทำให้มันเละนะเราตั้งใจในการหยิบไพ่นะคะ <laughs> คือเรามีสมาธิอะหยิบไพ่แต่ละใบเราเรา ตั้งสมาธิแต่ว่าถึงจะกรีดไพ่ไม่สวยแต่ว่าเราเราอ่านออกมาแม่นยำแน่นอน <laughs> ใบแรกว้าว The Magician The Magician ก็เป็นเหมือน ผู้หยั่งรู้นักปราชญ์เนี่ยเห็นไหมเหมาะกับวันพฤหัสจริงๆด้วย เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้เป็นคนที่ช่วงนี้นะ ลักษณะของคนวันพฤหัสอ่ะ อืมเขาเรียกว่า ใช้วาจาใช้คำพูดคำพูดมีเสน่ห์พูดแล้วได้เงิน กำลังแบบว่า ร่ำเรียนหรือศึกษาเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเรียนเนี่ยเขาจะทำได้ดี และทำแบบทำมาแล้วมัน ประสบความสำเร็จด้วยอ่ะคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะเป็น The Magician เลยอ่ะเป็นไพ่ของนักพยากรณ์หมอดูด้วยนะคะไพ่ใบนี้เนาะ The Magician นะคะ ว้าวในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ มันเป็นลักษณะของเงินที่รับซ้ายจ่ายขวา รับเข้ามาแต่ก็ต้องมีเรื่องให้ใช้จ่ายออกไป เงินมีเข้ามาแต่ว่ามันก็มีหนี้สินที่จะต้องรอที่จะชำระ เราก็ต้องแบบมีเงินให้เข้ามา แต่ก็จะต้องใช้เงินออกไปประมาณนั้นนะคะ เนี่ยหมุนเงินอยู่นะตอนนี้เนาะ อืม Three of Wands ช่วงนี้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ดี คือสามไม้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการที่เราเริ่มจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน ใครที่รอข่าวสารต่างประเทศ รอที่จะติดต่อเกี่ยวกับธุรกิจทางไกลออนไลน์เนี่ย มันจะได้ มันกำลังจะส่งผลดีในเรื่องนั้นนะคะ การพูดการทำอะไรเนี่ยจะดี อืม Six of Pentacles เป็นลักษณะของ เขาอยากให้เราทำบุญทำทาน มันเป็นลักษณะของการ ของการให้อะ เห็นไหม มันมี มันมีกาน้ำที่กำลังเทมาให้ ให้คนอื่นอ่ะ เนี่ย อยาก มันเป็นลักษณะของการให้และการรับโดยเท่าเทียมกันในลักษณะของ Six of Pentacles เนาะ คือเหมือนอยากให้เราได้ทำบุญ ได้ทำทาน ได้บริจาคทรัพย์อะไรอะ ประมาณนั้นเนาะ ช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสเนาะ มาดูใบที่ห้า ว้าว ดูสิ นี่ก็ Six นี่ก็ Six นี่ Six of Cup Six of Cup เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่เคยรู้จักกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็ก เพื่อนในวัยเด็ก คนในอดีต ไปจนถึงคนในอดีตชาติเลย เขากำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตนะเนี่ย เนาะ มาดูตำแหน่งที่หก Two of Wands Two of Wands ก็เป็นเหมือน เหมือนเกี่ยวกับเรื่องของการออนไลน์เหมือนกัน ทำธุรกิจ เกี่ยวกับการสื่อสารการออนไลน์ กำลังจะไปได้ดี ตำแหน่งตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของอนาคตเนาะ ใครที่เข้ามาสู่ในโลกออนไลน์อะ TikTok Facebook YouTube เนี่ย กำลัง กำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะ เขาเรียกว่าอะไร โด่งดัง รุ่งเรือง เฟื่องฟู เนาะ อืม คนเกิดวันพฤหัสดีจังเลยอะ มาดูกันต่อ ดูซิ The World ว้าว The World หมายถึง อืม ต่างประเทศก็ได้ ต่างประเทศ ใครที่กำลังรองานที่ จะเดินรองานหรือกำลังที่จะติดต่อเดินทางต่างประเทศมีโอกาสนะคะ ช่วงนี้เนาะ มีโอกาสที่จะได้รับ รับ รับการติดต่อจาก จากที่เราเคยคิดเอาไว้ที่อยากเดินทางต่างประเทศเนาะ The World มันเป็นลักษณะของความสมบูรณ์แบบด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์ มีความสุข ความยั่งยืนถาวร มันเป็นลักษณะของการคิดบวก และมันเป็นลักษณะของชาวต่างชาติด้วยอะ The World ต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาเนาะ การงานที่ทำอยู่จะบรรลุเป้าหมาย หลังจากที่ฝ่าฟันมานานนะ ลักษณะของเขานะคะ การเงินจะดีขึ้นดีมาก เงินไม่ขัดสน เอาเมื่อกี้ยังหมุนเงินอยู่เลย <laughs> อนาคตเราจะได้เป็น The World แล้ว ตอนนี้เราหมุนเงินไปก่อนนะ ในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่ อืม ใคร อะไรนี้ดีกว่า ใครที่โสดมานาน มีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่หรือได้แต่งงาน เป็นรักที่ยั่งยืนด้วย ใครที่กำลังศึกษาเล่าเรียน กำลังเรียนต่อ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปศึกษาต่อ หรือได้รับทุนไปต่างประเทศนะคะ The World นะ ว้าว ดีมากเลยอ่ะ มาดูกันต่อ อืม Emperor ว้าว ดีสุดๆเลยอะ ทั้งมาทั้ง The World มาทั้ง The Emperor เลยอะ Emperor เขาจะเป็นลักษณะของผู้บริหารนะ ผู้บริหาร คนที่ เป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นคนที่ถึงจะ เขาเรียกว่าอะไร เงียบขรึม ควบคุม เป็นลักษณะของคนที่ชอบควบคุม เข้มแข็ง The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษด้วยเนาะ อืม เป็นลักษณะของคนที่ภูมิฐานน่ะ เป็นผู้ใหญ่ วางตัวดี มีแนวคิดดี ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ย กำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ลักษณะของ The The Emperor เขาจะเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์ ชอบวางแผน เป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปอ่ะ มีความคิด เป็นคนที่มี เป็น เขาเรียกว่าอะไร มี มีลักษณะของการเป็นผู้นำอ่ะ อืม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเจ้าของกิจการเนี่ย กิจการก็จะกำลังเจริญเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ The Emperor เนาะ ในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบ <coughs> พบรักกับชาวต่างชาติอีกเหมือนกันดูแซ นี่ก็ต่างชาติ นี่ก็ต่างชาติ มา ว้าว ได้พบรักจริงๆอะ Two of Cups อืม ได้พบรักกับชาวต่างชาติเหรอ <laughs> Two of Cups เป็นลักษณะของ รักที่เป็นคู่แท้ด้วยอะ หรือถ้าไม่ใช่พบรักก็อาจจะเป็นมีคนที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือเราในเรื่องของธุรกิจการงาน ให้คำปรึกษา หรือให้ให้ ให้การสนับสนุนเราในเรื่องของงาน แต่เราว่า Two of Cups มันน่าจะเป็นในเรื่องของความรักมากกว่า เอ้า นั้น อืม Eight of Wands Eight Eight of Swords มันจะเป็นลักษณะของคนที่ ปิดกั้นน่ะ ปิดกั้นความคิดของตัวเอง หรืออาจจะโดนปิดกั้นก็ได้ ถ้าเป็นใน Rider Waite มันจะเหมือนเราโดนถูกปิดตาแล้วที่มีมีดาบล้อมรอบอยู่อะเนาะ แต่อันนี้เราเหมือนถูกปิดกั้นอยู่ในกรงอะ เราว่า <coughs> ปกติแล้วตำแหน่ง สรุปใบสุดท้ายเนี่ย ตรง ตรงนี้มันน่าจะสลับกันเนาะ <laughs> ตรงนี้มันน่าจะเป็นอุปสรรคปัญหา และอันนี้มันน่าจะเป็นใบสรุปสุดท้ายมากกว่า อืม ถึงจะมีอุปสรรคปัญหา แต่เราว่าจะมีคนเข้ามาช่วยนะ เพียงแค่เราหันเงยหน้าขึ้นมองอะ สิ่งรอบกายมันมีทางออก ทุกปัญหามีทางออกนะคะ จะมีคนเข้ามามาหยิบยื่น มิตรภาพไมตรีหรือความช่วยเหลือให้ไม่ต้องกลัวเนาะ ถึงไพ่ตรงนี้มันจะดูออกมาดู ดูไม่ค่อยสมบูรณ์แบบแล้วก็น่ากลัว แต่ว่าไพ่อื่นๆที่อ่านมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันดีทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเจ้าชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ เป็น The Magician เนี่ย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เราเก่ง เราพร้อมทุกอย่าง เราเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้พิเศษ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าในช่วง ในช่วงสรุปสุดท้ายเราจะมีปัญหา มันอาจจะเป็นปัญหาที่เราเหมือนเรายังหาทางออกไม่เจอ เพราะเรามัวแต่นั่งก้มหน้าอยู่ แต่ว่ามันจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเยอะแยะเลย ช่วงนี้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์กำลังจะประสบความสำเร็จไปได้ดีเนาะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับตรงนั้นเนี่ย พูดเก่ง พูดดี พูดแล้วได้เงินนะคะ นะ ช่วงนี้เนาะ ขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ เราเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องอื่นๆ ถ้า ถ้าคิดบวกเข้าไว้ คิดดีเข้าไว้ พลังงานดีๆ มันจะส่งเสริมให้เราเหมือน เหมือนแบบเป็นกระแสจิตให้นำทางชีวิตเราให้ไปสู่เส้นทางที่ดีๆ หรือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ เราเชื่อแบบนั้นนะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมการอ่านไพ่ของเราวันนี้คนเกิดวันพฤหัสเราอ่านได้ประมาณนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเรารบกวนกดติดตามช่อง YouTube Magic Tarot by Kitty ให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ